หวัดดีบี สวัสดีตอนเช้า ขอบคุณค่ะ ข้าวไข่เจียวกี่แคล
สี่ร้อยสี่สิบห้ากิโลแคลอรี่ค่ะ
สลัดผักกี่แคล
สองร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่ค่ะ
งั้นกินสลัดผักดีกว่า ฟังเพลง อืม เปิดประตู
ร้อยแล้วค่ะ
โหนี่แบบสามารถสั่งให้เปิดทีวีได้ด้วยเหรอ
อืม สะดวกสบายมาก เห็นไหม
เปลี่ยนช่องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีอ่ะ โอ้จริงด้วย จะไปเที่ยวลืมปิดไฟปิดแอร์ไม่ได้ละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรามีน้องบีช่วย
อืม
นี่ น้องบีเปิดประตู น้องบี ราตรีสวัสดิ์